สวัสดีครับผมสายทีมิสิกครับอยู่กับวินเทจสวยๆกันต่อนะครับผม อ่าเช้านี้ผมมี Epiphone เอ เจ หนึ่งห้า นะครับผม เอ็น เอ สวยตัวนี้ก็ ทรงอ่าคล้ายๆ Gibson เจ สี่ห้า นะครับผมอ่า slope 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 shadow นะครับผมอ่าใครที่ชอบรูปทรงของตัวนี้ก็หิ้วไปได้เลย ตัวนี้ผมจะขึ้นเป็นสายเบอร์สิบให้นะ อ่าเนื้อเสียงก็ถือว่าโอเคเลย Epiphone นี้มันเป็นน่าจะเป็นลูกของ Gibson ลูกหรือน้องก็ไม่รู้นะ <laughs> เอาลูกค้าดูด้วยจริงๆคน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 เล่นก็ก็รู้จักกันดีแบรนด์นี้คนคนรู้จักกันดีครับผม อ่ะ ผมไม่ค่อยได้ผมไม่ค่อยไอ Epiphone นะไม่ไม่ไม่ค่อยได้หลุดมากับผมเท่าไหร่นะส่วนใหญ่ผมผมจะไปทางพวกวินเทจกันเยอะ แต่ว่า Epiphone มันก็มีนานๆทีมันมีหลุดมามันมันก็มีหลุดมาบ้างแต่ว่ามันมีนานๆทีนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูสภาพก่อนค่อยมาคุยเรื่องราคา สภาพโดยรวมแล้วสวยครับสภาพสวยมันจะมีถลอกตรงนี้นิดหน่อยเห็นไหมเอ่ยอ่าอ่าอ่าเนี่ยเนี่ยข้างๆอ่า อ่าเนี่ยแค่นี้เอง นักรบย่อมมีบาดแผลนะครับผมอาจจะมีริ้วรอยบ้างมือสองถ้าใครไม่อยากให้มีริ้วรอยเลย ก็ต้องหามือหนึ่งเล่นได้เลยนะครับผมถ้าสล็อตอ่าขันได้ปกติทุกอย่างตัวนี้สภาพดีนะสภาพค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวให้ดูตามนี้เลย โอเคเดี๋ยวดูด้านหลังกันต่อ ทุกอย่างเดิมๆหมดเลย เป็นไม้มะฮอกนะครับผมอาจจะมีพวกอ่าเนี่ยมันมีรอยกระเทาะตรงนี้นิดหน่อยแค่นั้นเองเล็กๆน้อยๆทั่วไป ปึ๊บ สวยครับโดยโดยรวมแล้วถือว่าสภาพสวยเลยตีให้เป็นนางฟ้าเลยก็ได้นะครับผม นี่ลายไม้มะฮอกสวยมากนะครับผม ตัวนี้สภาพดี ใครที่ อยากจะเอาไว้ครอบครองก็ก็ถือว่าโอเคเลย หรือว่าใครจะรอคลิปเสียงก็รอก่อนนะ <laughs> พอดีว่าเด็กๆยังไม่ตื่นก็เลยยังทำไม่ได้นะครับผม อ่ะโอเค ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับผม ค่าส่งเหมือนเดิมเลยโอนเต็มก็หนึ่งร้อยแปดสิบเก็บปลายทางก็สองร้อยห้าสิบกรณีที่เก็บปลายทางก็มัดจำไว้ห้าร้อยส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านได้เลยนะครับผม ฝากด้วยนะครับผม Epiphone กีตาร์โปร่งสวยๆนะครับผม ฝากนิดนึงถ้าใครอยากให้ติดระบบไฟฟ้าก็เพิ่มอีกหกร้อยห้าสิบทางเราจะติดเป็นฝัง Sonic Tone ให้ลองเข้าดูหน้าเพจหรือใน YouTube ผมก็ได้ผมผมจะทำคลิปไว้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้วก็ติดตั้งค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับผมอ่าโดยอ่าถ้าเกิดว่าใครไม่อยากเจาะก็ติดตามที่ผมบอกติดฝังเป็น Sonic Tone เอานะครับเสียงดีเหมือนกันผ่าน piezo เหมือนกันนะครับโอเคฝากอีกตัวหนึ่งเช้านี้นะครับผมรายละเอียดและราคาตามที่ผมลงไว้ให้เลยนะครับขอบคุณมากครับผม